กราบสบายดีกันอีกเทื่อนึงเนาะท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวแมนไชกำลังก็อยู่ที่สถานีพร้อมพงษ์เนาะหลังจากบ่าวแมนไชพาทุกคนย่างเลาะชมห้างเมื่อกี้เนาะก็ถือว่าย่างเลาะชมห้างเอ็มโพเรียมแล้วก็ห้างอยู่ทางเบื้องนั้นเนาะท่านผู้ชม วันนี้บ่าวแมนไชก็สิพาทุกคนไปเบิ่งในโซนที่ว่า ร้านกาแฟสตาร์บัคที่ว่าคล้ายคือกับอยู่ยุโรปเลยเนาะ ที่ว่า เป็นสไตล์แบบอยู่ต่างประเทศเลย บ่าวแมนไชก็ตามหาหลายมื้อแล้วเนาะ แล้วก็มาเห็นข้อมูลเนาะแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาตอนค่ำๆเนาะท่านผู้ชมค่ำๆละตอนนี้ก็อยู่ที่ซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่เนาะ เดี๋ยวเราไปตาม <laughs> ไปตามไปตามรีวิวเพิ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าบ่าวแมนไชสิไปถูกหรือบ่ มื้อนี้ก็มาตอน ค่ำๆเนาะ เห็นทุกคนรีวิวก็ส่วนใหญ่ก็รีวิว ตอนกลางเว็นเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งในตอนค่ำว่าสิสวยงามส่ำใด แต่ว่าในเขตนี้ก็ค่อนข้างว่ามีแต่ ตึกสูงเนาะ ตึกสูงที่ว่า มีการตกแต่งด้วยไฟสวยงามขนาด สำหรับคลิปก่อนนี้เฮาก็พาทุกคนเขาไปชมห้างเนาะโอ้ย หรูหราอลังการขนาด บ่แม่นใส่จนสิบ่กล้า ย่างเนาะ แต่แต่ว่าเพื่อท่านผู้ชม <laughs> ก็ลองย่างเข้าไปเนาะ คือว่าอยู่ประเทศไทยนี่เพิ่นก็บ่ได้ฮ้ายเนาะ เพียงแต่เฮาบ่ไป ก่อสร้างปัญหาหยังกับแม่นพ่อเนาะ โอ้ซอยนั้นถือว่าเป็นซอยท่องเที่ยวเนาะ ซอยนั้นซอยท่องเที่ยว มีผู้สาวหลายขนาด มีสาวๆหลายซอยนั้น อ๋อ อ่าตอนนี้เราก็ย่างมาทางนี้เนาะ บ่ฮู้ว่า เราสิไปถูกหรือบ่เนาะ ถ้าไปบ่ถูกก็ ตั้งหลักใหม่เนาะ เราสิถามยามแถวนี้ก่อนเนาะ ว่า ว่าทางว่าบ่อนไปร้านกาแฟสตาร์บัคที่ว่าขายคือตัวอยู่ต่างประเทศหั่นอยู่บ่อนใดเนาะ บ่แม่นใจสิลองถามเบิ่ง แต่ว่าบ่อนนี้ถือว่า ตึกนี่ถือว่าโซไฟแบบ สุดยอดเนาะ ถือว่าอลังการขนาดนี้เห็น เดี๋ยวเราสิถามเพิ่นเนาะ บ่แม่นใส่ก็ได้ถามยามเพิ่นเนาะ <laughs> บ่แม่นใส่ก็ได้ถามเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นว่า อยู่ท้ายซอยตัวนี้เนาะอยู่ท้ายซอยตัวนี้ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งนำกันเนาะ กลางคืนสิหรูหราอลังการส่ำใดเนาะ ตัวนี้ก็เป็นโรงแรม โอ้โห ว้า <laughs> เบิ่งคลิปเป่าแม่ไส้นี่ก็สิมีแต่ย่างกับย่าง <laughs> บ่มีกินจักเทื่อเนาะ <laughs> บ่มีเงินกินข้าวว่าซะ เลยพาแต่ทุกคนย่างเนาะ บ่เป็นหยังท่านผู้ชม เพียงมีคนเบิ่งเนาะเป่าแม่นไส้ก็ดีใจแล้ว บ่ได้บ่ได้ขอหยังหลายดอกเนาะ ขอแต่เฮ็ด YouTube มาแล้วก็ มีทุกคนเบิ่งเนาะเบิ่งช่องก็ ดีใจแหละเนาะเฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮามักหั้นนะ มันก็ ม่วนแหละเนาะ แต่ว่าก็ไปเคียงคู่กับ การ สร้างเศรษฐกิจคือกันนั่นแหละท่านผู้ชม ทุกคนเฮาก็ ต้องได้ หากิน เนาะ ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในครอบครัวเนาะ อืมเอา หยุดเรื่อง <laughs> ส่วนตัวก่อนมาเว้าเรื่อง เวียกเฮาอีกเนาะ ตอนนี้เฮาสิพาทุกคนย่างไปซอยทางงานเนาะเพิ่นว่า ร้านกาแฟสตาร์บัคตัวนั้นก็อยู่เบื้องนะ แต่ว่าแม่นไส้ก็สิบ่ได้ เข้าไปกินดอกเนาะกาแฟสตาร์บัค ได้ยินแต่ว่าเขาเพิ่นว่า แพงเนาะสตาร์บัคแต่ว่าบ่าวแม่นไส้ก็ ยังบ่ทันเคยเข้าไปถามจักเทื่อเนาะว่าจอกเท่าใด ได้ยินเพิ่นว่า สี่ห้าร้อย บาท อ่า ภารกิจของเฮาเนาะก็คือ การตามหามุมที่ว่า ขายคือยุโรปมาเนาะ ในยามค่ำคืนแบบนี้เนาะ บ่แม่นใช่กับบ่ทันเห็นไผรีวิวเนาะ ก็เลยสิพาทุกคน มาเบิ่งเนาะ เพื่อบ่แม่นใช่ก็ได้ผ่านมาทางนี้มื้อนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ว่าสิคือแท้บ่เนาะ โอ้มา มาตึกนี่ก็ถือว่า สวยงามเนาะบ่อนนี้ก็เป็นทรงรูปทรง คืออยู่ต่างประเทศเนาะ ตึกนี่ อืม นี่ท่านผู้ชม ตึกข้างหน้าเฮานี่ก็สวยงามเนาะคือตึกอยู่ต่างประเทศเลย เดี๋ยวเราเบิ่งนำกัน สุขุมวิทยี่สิบสี่เนาะ ซอยที่เฮาเข้ามา ก็ โรงแรมนี่ถือว่า สวยงามขนาดเนาะ แต่เสียดายมีสายไฟบังหน้าคือเขาว่า <laughs> บ่อนนี้เนาะ แต่ว่าตึกนี่สวยงามอยู่ อ๋อ สุดยอดสุดยอด ในย่านนี้ส่วนใหญ่ก็สิเป็นโรงแรมเนาะ ส่วนใหญ่เป็นโรงแรม เป็นโรงแรมใหญ่โรงแรมหรูเนาะ อ๋อ ใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้จะฮอดแล้วเพิ่นว่า เขาถามยามแล้วเพิ่นว่าอยู่ท้ายซอยนี่เนาะ แถวท้ายซอย อ่า มื้อนี้ก็ไปหลายสถานที่เนาะมื้อนี้ ก็ใกล้ๆที่เฮาสิ กลับลาวแหละเนาะท่านผู้ชม ก็เลย ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหลายๆบ่อนเนาะ ก่อนที่เฮาสิกลับ อ่า น่าจะประมาณหนึ่งกิโลเนาะ เฮาย่างจาก ซอยนั้นเนาะ น่าจะประประมาณหนึ่งกิโลนะ เพราะว่าเบาแม่นใส่ย่างมานี่ ประมาณเกือบเกือบสิบ สิบนาทีเนาะ ประมาณ เจ็ดนาทีเนาะ ธรรมดาเบาแม่นใช่นี่ถ้าว่าประมาณสิบห้านาทีนี่ ต่อหนึ่งกิโลเนาะเบาแม่นใช่ย่าง โอ้แถวนี้มีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆเนาะ อลังการขนาดนี้เขตนี้เนาะ ตึกนี่เป็นอย่างต่ำนี่แม่นสี่สิบชั้นเลยอยู่บนนี่ สี่สิบห้าสิบชั้นเนาะ อยู่บนนี่ สูง อลังการหลาย ถ้ามาเบิ่งกลางเว้นนี่สิเห็นตึก เรียนสายลายเลยเนาะ ในเขตนี้ โอ้ตึกนี่ สูงขนาด ประมาณหกสิบกว่าชั้นเลยเนาะ ตึกที่เราเห็นทางหน้าเรา นี่ท่านผู้ชมมีแต่โรงแรมอยู่บนนี่ แต่โรงแรมใหญ่ๆระดับหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบกว่าชั้นเลยเนาะ บอนนี่ ป้าแต่ตึกตัวนั้นเขาแนมเห็นแหละท่านผู้ชมบอลที่ว่าขายคืออยู่ ต่างประเทศเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไต่ไฟเนาะ รู้สึกว่ามืดหลายเลี้ยวเบิ่ง โอ้บ่มีไฟ ตกแต่งตึกกับ บ่เป็นตาเบิ่งแล้วเว้ย เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งนำกัน ต่อทุกคน ซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่เนาะบ่อนนี้เนาะ อลังการงานสร้างมีแต่ตึกสูงๆ มีแต่คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์เนาะ สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ ด้านลุ่มของตึกสูงเลยเนาะ สูงอะไรวะนี่ น่าจะประมาณบ่ต่ำกว่าหกสิบห้าเจ็ดสิบชั้นเลยเนาะ คน สูงขนาด โอ้ คุณเนาะคุณร้านกาแฟสตาร์บัคที่เราเห็น โอ้ โอ้แต่ว่าในเขตนี้รู้สึกว่า มืดหลายท่านผู้ชมมืด รู้สึกว่ามืดหลายในเขตนี้ ว่าอยากมาในเขตนี้หลายมื้อแล้วเนาะ เป็นที่ว่าเขาเจ้ารีวิวเนาะ เป็นเขาเจ้า มาในบ่อนนี้รู้สึกว่าสวยงามเนาะ คืออยู่ อังกฤษเลยเขาเจ้าว่า เราแม่นใส่ก็เห็นในรีวิวก็เลยอยากมาในจุดนี้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรา พูนท่านผู้ชมใกล้แล้วเนาะ ประมาณอีก ประมาณร้อยเมตรน่าจะ ถึงเนาะประมาณอีกร้อยเมตร อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ประมาณสองทุ่มนี่แหละเนาะประมาณสองทุ่ม หรือว่าแปดโมงแลงของ ลาวเนาะ
They say ขอบคุณค่ะ but if you're a man they say ขอบคุณครับ
ว่าโรงแรมในเขตนี้ก็ ค่อนข้างว่า มีแต่หรูหราเนาะ และมีแต่คนต่างชาติอยู่หลาย อลังการ โอ้ฮอดแล้วท่านผู้ชม ร้านกาแฟกาแฟ หรือว่าร้านกาแฟสตาร์บัค แบบที่เป็นแบบคล้ายๆกับ ยุโรปเนาะ โอ้สวยงาม โอ้เพิ่นบ่เปิดไฟเนาะ ตัวนี้ก็เป็น ซอย ถนน ถนน พระพงษ์พาณิชย์เนาะ ถนนพระพงษ์พาณิชย์ท่านผู้ชม อ๋อในเขตนี้ก็มีแต่ ตึกคอนโดหรือว่าโรงแรมสูงๆเนาะในเขตนี้ นี่ท่านผู้ชม แต่ว่าร้านกาแฟสตาร์บัคเพิ่นก็บ่ได้โซ่ไฟเนาะ โซ่ไฟแบบ เยื้องตึกหั้นนะ มืดหลาย โอ้เสียดายขนาดเนาะ พอจันเซลฟี่สวยงามนะบอนนี้เนาะ พอจันเซลฟี่สวยงามแล้ว เดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างไป โซนนั้นเนาะ เดี๋ยวเราข้ามทางย่างไปโซนนั้นเนาะ อืม โอ้โหทุกคน เนาะ โซนนี้ คือกับอยู่ยุโรปเลยเนาะ ท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวแม่นไส้กำลังอยู่ที่ลอนดอนเนาะ <laughs> เชื่อบ่ <laughs> เดี๋ยวเราย่างเบิ่งในโซนนี้เนาะ ในยามค่ำๆนี่เนาะเป็นจังได มื้อนี้บ่าวแม่นไส้ก็มาค่ำโพดเนาะ เลาะเป็นเลาะนะบ่าวแม่นไส้ก็ เลาะขนาด เลาะเพื่อให้ทุกคนได้เห็น หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เห็นในหลายๆมุมเนาะ ที่ว่าบ่าวแม่นไส้อยากมาเห็น แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันเนาะ กับบ่าวแม่นไส้ ตอนนี้บ่าวแม่นไส้ก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะน่าจะแม่น น่าจะแม่นไฟขาดเนาะอยู่นี่เนาะน่าจะแม่น ไฟดับเนาะอยู่ในเขตเส้นนี้ท่านผู้ชมถือว่ามืดหลาย <laughs> มาว่าสิมาเบิ่งวิวดีๆเนาะแต่ว่า ไฟฟ้าดับเนาะ และตอนนี้ฝนก็สิตกไปเนาะท่านผู้ชมบ่แม่นไส้ก็สิได้กลับละ ก็ต้องขอขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ให้การติดตามตลอดมาเนาะและสำหรับคลิปนี้บ่แม่นไส้ก็ต้องขอขอบใจและก็สบายดีกันเบิดสุขุสุคน บ๊ายบาย